สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้มา เมนูเฮาก็ได้แล้วอยู่ตรงหน้านี่นะครับ เป็นอบปลากดนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับ แจ่วนะครับ แจ่วเฮาก็มีนะครับ นี่ครับ จ้ำแจ่ว มาเด้อครับพี่น้อง กินนำกัน มาครับพี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับ หลังจากอบปลาไปแล้วนะครับ นี่ก็ใช้เวลาอบจากหม้อลมร้อนนะครับ หม้อแก้วนะครับ อบไปแล้วประมาณ 20 นาทีนะครับ เบิ่งกันนะครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ มื้อนี้เมนูอบปลากดหม้อแก้วนะครับ หม้ออบนะครับ หม้อลมร้อนเนี่ยนะครับเนาะ ก็สิหน้าตาออกมาประมาณนี้นะครับ เบิ่งดูครับ เฮ้ย กำลังสุกนะครับ สวยๆ งามๆ นะ เดี๋ยวจะอบเพิ่มอีกจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งนะครับ อบแล้วนะครับ นี่อบต่ออีกประมาณ 10 นาทีนะครับ มาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ ใส่หม้ออบแบบนี้นะครับ อบลมร้อนนะครับ หรือว่าอบหม้อแก้วนะครับ ในการอบปลากดนะครับ ตอนนี้ก็สิได้ประมาณนี้แล้วนะครับ นี่นะ กำลังสวยนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่กรอบดีปานใดนะครับ จะเอาเหลืองๆ อีกหน่อยนะครับ อบเพิ่มอีกประมาณ 10 นาทีนะครับ จัดไปครับ ตอนนี้ก็อบมาแล้วนะครับ ใกล้ที่สุกแล้วนะครับ มาเบิ่งกันนะครับว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ เบิ่งครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วนะครับ นี่ครับ เหลืองๆ นะครับ อบปลากดนะครับ ก็ได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็สุกแล้วนะครับ พร้อมกินแล้วครับ แบบนี้จะเอาไปกินแล้วนะครับ สุกแล้ว เหลืองงามแล้วนะครับ เอา จัดไปครับ เดี๋ยวเอาออกจากหม้อนะครับ นี่อบสุกแล้วนะครับ เราก็จะเอาออกมาจากหม้ออบนะครับ นะครับ ปลากด ปลากด สุกแล้ว สุกแล้ว พร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมกินนะครับ เอาออกมานะครับ ก็ต้องค่อยๆ นะครับ เวลาเอาออกนะครับ เพราะว่าเขา เนื้อปลาจะติดไอ้นี้จักหน่อยนะครับ ก็ต้องค่อยๆ เอาออกนะครับ เนื้อปลาเขาจะติดนะครับ โอเค สองตัวสุดท้ายครับ ตัวไข่นะครับ ปลากับไข่ๆ นะครับ ตัวสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ ตัวสุดท้าย ได้มาเรียบร้อย ก็สิประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สวยๆ ไป เอาไปกินกันนะครับ หลังจากที่อบเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้นะครับเนาะ เนี่ย นี่นะครับ พร้อมกิน พร้อมกินนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ แซ่บๆ แน่นอนแบบนี้นะครับ เมนูเฮาก็ได้แล้วอยู่ตรงหน้านี่นะครับ เป็นอบปลากดนะครับ มากินข้าวนำกันนะครับ เอา มา มาเด้อครับพี่น้อง กินนำกัน ปลากดที่เฮาไปหามาไว้นะครับ ครับ แจ่วครับ แซ่บมันอยู่หม่องนี้ครับ หางนี่ครับ กรอบ ได้การครับ